เป็นทัวร์ๆ เป็นทัวร์เลย มาเป็นทัวร์เลย นี่แหละ ประเทศไทยก็ได้เงินอย่างนี้แหละ ได้เงินนำนักท่องเที่ยวเนี่ยก็หลายพอสมควรนะ ได้เงินจากนักท่องเที่ยวเนี่ยก็หลายพอสมควร สิบ่หลายจั่งใดล่ะ แม่นบ่ล่ะ มาเที่ยว กินข้าวกินน้ำ ก็ต้องใช้เงินซื้อเนาะ แล้วสิบ่ให้ประเทศไทยเพิ่นได้เงินจั่งใดล่ะ สิว่าทัวร์นะ ทัวร์หนึ่งนี่ก็ โอ้ ใช้คำว่าหลายเลยแหละนะ ทัวร์หนึ่งนะ <coughs> อันนี้บ่าวแนวมาให้เบิ่งนะ วันก็คือทัวร์นะทุกคน เป็นทัวร์นะ เป็นที่มันเป็นเมืองไทย เมืองศรีวิไลจริงๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บางคน
ติดต่อรับด้านนี้ได้นะคะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้บ่าวแนวอยู่ที่ท่าเรือแปซิฟิกนะทุกคนนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของเมืองไทยนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็เคยมารอบหนึ่งแหละครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่าวแนวขออนุญาตมายามเว็นนะ แต่ว่าตอนนั้นตอนที่บ่าวแนวมาเป็นยามคืนนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน บ่าวแนวกำลังจะลงจากเรือครับผม เลี้ยวไปตรงนี้ก็มีทิวทัศน์ที่มีความสวยงามนะทุกคนนะ เป็นความสวยงามมากๆ ทุกคนเลย บ่าวแนวก็เที่ยวนะทุกคน แต่ว่าบ่าวแนวประทับใจในเมืองไทยเพราะอะไร เพราะว่าฟรีทุกคน อันนี้เรือฟรีนะ อันนี้เรือฟรีนะ เป็นสวัสดิการของคนไทยนะทุกคน ที่คืนกำไรให้กับนักท่องเที่ยวนะทุกคนนะ มาเบิ่งกันพี่น้อง นักท่องเที่ยวจะหลายประมาณไหนอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะ มาเบิ่งกันว่าจะหลายประมาณไหน รู้สึกสิเมาเรือได้ทุกคน รู้สึกคล้ายๆ สิเมาเรือนะทุกคน นะทุกคนดู ทิศทุกคนดู ดู ดู เบิ่ง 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 เบิ่งทุกคนนี่ อันนี้ยามเว็นนะ อันนี้เป็นยามเว็นนะ อันนี้คือยามเว็นพี่น้อง ป๊าด นักท่องเที่ยวเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อันนี้คือถ่ารอขึ้นเรือนะ แต่ว่าเป็นเรือฟรีนะ เรือฟรี บ่าวแนวบ่แปลกใจเลยว่านักท่องเที่ยวเป็นหยังคือหลายแท้ เพราะว่าต่อคิวกันแบบนี้ เรือฟรีนะทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆ ทุกคน โอ้ย นักท่องเที่ยวพากันแห่ไหลมาเมืองไทยเนี่ยบ่แปลกใจเลย เพราะหยัง เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยคืนกำไรให้กับนักท่องเที่ยว ด้วยการให้นั่งเรือฟรี ด้วยการให้นั่งเรือฟรีนะทุกคน อยู่ไสมีแหละพี่น้อง อยู่ไสมี อันนี้มีแต่ชาวต่างชาตินะเนี่ย เป็นทัวร์เลยเนี่ย ทัวร์มาสิเลยนะ มีแต่ชาวต่างชาติ คนจีน คนฝรั่งนะพี่น้อง คนอเมริกานะ คนจีน คนฝรั่ง คนเอเชียเนี่ย แถบเอเชียหลาย ที่มาหลิ้นมาเที่ยวนะ อันนี้เป็นเรือสำเภา เรือสำเภา นะทุกคน เนี่ย ไปเลยว่าบ่าวแนวก็เคยมาถ่ายรอบนึงเลยล่ะ แต่มื้อนี้พามายังเว้นดูนักท่องเที่ยวนะ ที่ว่าชื่นชอบในเมืองไทยเพราะหยัง เพราะว่านี่แหละ เมืองไทยเป็นเมืองศรีวิไล และกะเป็นเมืองที่ว่ามีมารยาทที่ดีนะ ทุกคนมาเที่ยวเมืองไทยกะเห็นคนไทยมีความเป็นระเบียบ ทุกคนกะทำตาม ทำเป็นระเบียบตามนะ อันนี้เป็นลาน ดูนักท่องเที่ยวหลาย มาเป็นทัวร์ๆ อยู่ในนี่บ่ต่ำกว่าเป็นหมื่นนะทุกคน นักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นแค่ยังเว้นนะ ช่วงนี้ประมาณ 4 โมงจะเข้า 5 โมง แต่ว่าครับเป็นช่วงประมาณ 6 โมง คนจะหลายกว่านี้อีกนะทุกคนเนี่ย อันนี้คือชาวต่างชาตินะ ที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็มีการนุ่งชุดไทยนะ สำหรับการถ่ายรูปนะ ถ้าว่าอยากถ่ายรูปนะ ก็สามารถถ่ายรูปกับเพิ่นได้คือกัน อ๋อ ทุกคนนี่ บ่าวแนวบ่แปลกใจเลย เป็นหยังคนคืออยากมาประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ว่าน่าเที่ยว และก็เป็นประเทศที่ว่าให้นะ ให้คือให้ในที่นี้กะ บางทีกะให้ ก็คืนกำไรนักท่องเที่ยวในการที่ว่านั่งเรือฟรีนะ อันนี้คือหยังนี่ อันนี้เป็นของฝากนะ อันนี้น่าจะเป็นมันนะทุกคน เป็นของฝาก ที่ว่ามาหลิ้นมาเที่ยวแล้วก็ซื้อของฝากไปเนี่ย บ่าวแนวบ่แปลกใจเลย นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเมืองไทย ย้อนคำว่าเมืองไทยคืนกำไรนักท่องเที่ยวโดยการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนั่งเรือฟรี บัดทีนี้นักท่องเที่ยวนั่งเรือฟรีแล้ว นักท่องเที่ยวก็ไปพูดคุยกัน ไปแชร์ต่อ ก็ไปเอาลงไปลงโซเชียลว่าประเทศไทยมีการนั่งเรือฟรีนะ และก็นักท่องเที่ยวที่นี่ก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยตลอดตลอดนะ เนี่ย ดู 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 ตอนนี้กำลังหลั่งไหลกันมาเพียบเลย ตอนนี้กำลังหลั่งไหลกันมาเพียบเลยทุกคน เบิ่ง เบิ่ง อันนี้ให้เบิ่งกันนะ ให้เบิ่งกัน นี่แหละ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้อีหลี ให้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือฟรี ให้นักท่องเที่ยวชมบรรยากาศแบบนี้ฟรีๆ ให้นักท่องเที่ยวที่บ่จักแนวสิเว้าพี่น้อง ให้ภาพมันบรรยายแล้วกันเนี่ย ให้ภาพมันบรรยายเนี่ย มากันเป็นทัวร์ๆ เลย มีแต่นักท่องเที่ยวเลยนี่ มากันทัวร์ๆ เลยเนี่ย เอา อันนี้อยู่ที่ท่าเรือเคติก ท่าเรือเคติกนะทุกคน เนี่ยก็นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเก็บไว้นี่ เก็บไว้ยังไว้ เอาไว้ลงโซเชียล อันนี้คือสำเภา สุดยอด สุดยอด ไผมากอะตะลึง ไผมากอะตะลึง นี่ อันนี้ต่อแถวกันขึ้นเรือฟรีนะ นักท่องเที่ยวต่อแถวกันขึ้นเรือฟรี บ่จักคำบรรยายพี่น้อง ให้ภาพมันบรรยายเองแล้วกัน นะ เข้าไปเล่นเที่ยวอยู่เพิ่นก็ได้ บ่จักแนวบรรยายดอกนะให้ภาพมันบรรยาย ชาวต่างชาติติดใจเมืองไทยเพราะเมืองไทย ให้ของฟรี ให้นั่งเรือฟรี นะ สุดยอดใช้คำว่าสุดยอด สุดยอดมากๆ เผลอๆถ่ายรูปฟรีบ่จักบ่แนวบ่แน่ใจกัน นะทุกคน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกบ่แนวนะพี่น้องย้อนหยัง
Ako lang medyo tabunan.
เพราะหยังเมืองไทยคือ
Okay, 1, 2, 3, smile.
ให้ชาวต่างชาตินี่ให้นักท่องเที่ยวนี่นั่งเรือฟรี
1, 2, 3.
ย้อนหยัง
Di siya matabunan, sir.
บางคนบอกเมืองไทยบ่ดี เมืองไทย
Pauna ni mo niya. Another one. 1, 2, 3.
มาเมืองไทยไม่ค่อยดีอย่างซั่นสินี่บ่ดีจังได
Okay. 0.5.
คำบ่ดีนักท่องเที่ยวบ่หลั่งไหลมาขนาดนี้ล่ะอันนี้มีแต่ชาวต่างชาตินะ
1, 2, 3.
เนี่ยบ่แนวเบิ่งแทบจะบ่มีคนไทยเลยอยู่ในนี้นะ บ่แนวก็เป็นคนลาวเนี่ยบ่แนวเบิ่งแทบจะบ่มีคนไทยเลย นะ ตอนนี้นะที่บ่แนวให้เบิ่งตอนนี้นะแทบจะบ่มีคนไทยเลย เนี่ยสองแถวนะ ให้เป็นระเบียบนะ จะมีทางเจ้าหน้าที่เพิ่น ให้เป็นระเบียบก็คือ ให้สองแถวนะ ก็คือให้สร้างความระเบียบให้ ชาวต่างชาตินะก็คือให้เป็นแถวนะเห็นชาวต่างชาติมาเห็นคนไทยเพิ่นบอกให้ ความเป็นระเบียบก็คือสองแถวเพื่อจะบ่ต้องแย่งกันเพื่อจะบ่ให้เกิดความสับสนเพื่อจะบ่ให้เกิดความชุลมุนนะก็ต้องสั่งเป็นสองแถวและก็ชาวต่างชาติก็ทำตามเป็นอย่างดีนะ อันนี้คือความเป็นระเบียบนะขนาดชาวต่างชาตินะ มาเห็นเมืองไทยเป็นระเบียบเพื่อก็ต้องทำตามปฏิบัติตามคนไทยเมืองไทย อีกอย่างสิ่งที่ชาวต่างชาติประทับใจก็คือเรือฟรีที่บ่แนวนั่งเมาหันเรือฟรีนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเรือนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นเรืออาหารนะ เรืออาหารบ่แนวบ่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เริ่มต้นน่าจะประมาณคนละ400มั้ง2 คน800แต่ว่า3 คนน่าจะ800นะเพิ่นลดราคาให้นะ ลดราคาให้นะทุกคน ก็น่าจะกินดื่มอยู่ข้างบนนะ เห็นยามคืนทุกคนหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่ามันจะแบบ เป็นการกินดื่มอยู่ในเรือนี่แหละ กินดื่มอยู่ข้างบนนี่แหละ ล่องไปตามแม่น้ำนะเนี่ยอันนี้คือความเป็นระเบียบของชาวต่างชาตินะ เพื่อนบอกให้เป็นสองแถวทุกคนก็ต้องสองแถว เป็นระเบียบแฮงอะไรทุกคนเนี่ยเมืองไทย ผู้ใดมาก ก็ยังเป็นระเบียบเหมือนเดิมนะ ต่างชาติ ให้ถ่ายรูปนะ เต็มเลย ชาวต่างชาติ มาแล้วบอกแปลกใจเลย ว่าชาวต่างชาติคือพากันมา เนี่ย ย้อนคำว่าความสวยงามความเป็นระเบียบสองฝั่งสองฝั่งนะ ฝั่งนั้นก็เป็นระเบียบ ฝั่งนั้นก็ระเบียบ ฝั่งนี้ก็มีความเป็นระเบียบ ระเบียบ ชาวต่างชาติ เป็นทัวร์ เป็นทัวร์เลยมาเป็นทัวร์เลย นี่แหละ ประเทศไทยก็ได้เงินอย่างนี้แหละได้เงินนำนักท่องเที่ยวเนี่ยก็หลายพอสมควรนะ ได้เงินจากนักท่องเที่ยวเนี่ยก็หลายพอสมควร สิบ่หลายจังไดล่ะ แม่นบ่ล่ะมาถึงมาเที่ยวกินข้าวกินน้ำ ก็ต้องใช้เงินซื้อเนาะ และสิบ่ให้ประเทศไทยเพิ่นได้เงินจากไสล่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นนัก ท่องเที่ยวมาแต่ละมื้อนี่ จักหมื่นจักแสนคนล่ะที่มาเที่ยวเมืองไทยซุเจ้าคิดเอานะ ไปแล้ว เจ้าไปแล้วลงเรือแล้ว ลงเรือกันแล้วทุกคนเบิ่งเอานะ อันนี้คือท่าเรือ คิติกนะท่าเรือฟิติก มาแล้วก็เว้าเสียงบ่ค่อยถึงปานใดแล้วต้องเข้าไป ลงเรือกันแล้ว ฮะ มีเรือมาหลับลงไปนะทุกคนลงเรือแล้วเป็นทัวร์นะทัวร์หนึ่งเนี่ยก็โอ้ใช้คำว่าหลายเลยแหละนะทัวร์หนึ่งนะ <coughs> อันนี้มาแล้วมาให้เบิ่งนะ วันก็คือทัวร์นะทุกคนเป็นทัวร์นะเป็นทัวร์นะ เบิ่งทัวร์นะเขาเจ้า นักท่องเที่ยวแห่ไหลมาเมืองไทยมาประเทศไทย ประทับใจบางทีได้นั่งเรือฟรีประทับใจก็แห่ไหลกันมาบางคนมา 3-4 รอบ บางคนมา 5-6 รอบนะ ที่เธอพี่น้องเลย บ่แปลกใจเลยครับผม เป็นอย่างเมืองไทยเพิ่น คือ
Two line please two line ตรงนี้ได้นะคะ
แน่
two line please
แน่
สองแถวได้นะคะ
สองแถว สุดยอดจริงๆว้าวนะ โอ้คอยบริการนักท่องเที่ยวก็ดีนะ
พี่ไกด์ที่ไม่มี wristband ติดต่อรับตรงนี้ได้นะคะ
คอยบริการนักท่องเที่ยวดีๆเลย สุดยอดสุดยอดอะไรพี่น้องเออชิดเถอะ นักท่องเที่ยวจักสิแม่นจักหมื่นนะอยู่นี่นะทุกคนนะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็แชร์กันออกไปทุกคน แชร์กันออกไปนักท่องเที่ยวคือหลายครับแท้ นี่แหละเมืองไทยเป็นเมืองศรีวิไล บางครั้งบางคราวให้นั่งเรือฟรี ของฟรีมีอยู่จริงพี่น้องมีอยู่ที่เมืองไทยเท่านั้นทุกคนอันนี้มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะคนไทยแทบจะบ่มีเลยอยู่จุดนี้นี่แหละบ่ให้เมืองไทยเพิ่นเจริญก้าวหน้าไปได้จังไดล่ะมีแต่นักท่องเที่ยว มาก็บ่ได้มาซื่อๆเด้เอาเงินพกเงินมานะทุกคนเพิ่นบ่ได้มาหลิ้นซื่อๆนะเพิ่นพกเงินมาซื้อของไปฝากพี่น้องทางฝั่งประเทศเพิ่นปาดที่เตอพี่น้องเอ้ย นี่มันเป็นเมืองไทยเมืองศรีวิไลจริงๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บางคน
ติดต่อรับด้านนี้ได้นะคะ
เอาทุกคน ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยว เมืองไทย มาได้เลย เป็นเมืองที่ว่าน่าเที่ยวและน่าสนใจ และชาวต่างชาตินี่หลั่งไหลกันมาแต่ละมื้อละมื้อนี่ ค่อนข้างที่จะหลาย หลายแฮง ใช้คำว่าหลายแฮงที่มาเที่ยว เอาทุกคน คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวขอจบเพียงเท่านี้ เจอกัน EP ถัดไปนะ รับรองมาเที่ยวเมืองไทยบ่ผิดหวังแน่นอน สนุกสนานไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวขอจบเพียงเท่านี้ เจอกัน EP ถัดไปทุกคน ว่าบ่าวแนวจะพาทุกคนไปเที่ยวไส และกะจะพาทุกคนไปหลิ้นไปกินอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยอยู่ไส เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกที แต่ที่แน่ๆ โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
มีลูกชาย
หลายแฮง โอ้ มากันเป็นทัวร์ๆ เนี่ย เป็นทัวร์ๆ เป็นป้ายนะ เป็นธงนะ ธงนะก็คือเป็นทัวร์นะ ทัวร์ที่พากันมา โอ้ สุดยอด very good อันนี้คือ Thailand amazing มากทุกคน ชาวต่างชาติให้ความสนใจหลั่งไหลกันมาเต็มเลยทุกคน เอาคลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวขอจบไปเท่านี้ เจอกัน EP ถัดไป แล้วมาเบิ่งกันว่าบ่าวแนวจะพาทุกคนไปเที่ยวไส และก็พาไปเช็คเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกบ่อนใดบ่อนหนึ่งนะทุกคน คลิปนี้บ่าวแนวขอจบไปเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับผม พี่น้องไปแล้ว